ส่วนผสมของเรานะคะ ขิงแก่ ขิงแก่หัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ของเราแก่มากเลยนะคะ ขิงแก่เตรียมมาหนึ่งหัวค่ะ บางคนถ้าชั่งนะคะ ถ้าชั่งก็เท่ากับสองร้อยกรัมนะคะ ถึงสองร้อยห้าสิบกรัม ขนาดหัวมันแล้วแล้วแต่ขนาดใหญ่แค่ไหนนะคะ ของเรานี่ชั่งออกมาแล้วนะคะ ได้สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หั่น หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนแล้วก็ปอก บอกเอาเปลือกออกนะคะ หลังจากปอกเรียบร้อยแล้ว เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมมะนาว มะนาวนี่เตรียมมาสองลูก หลังจากนั้นปอกเปลือกออกนะคะ เราจะไม่ใช้เปลือก ต่อไปนะคะ เตรียมโถปั่น ขิง ขิงที่เราหั่นเมื่อสักครู่นี้หนึ่งหัวใหญ่นะคะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ ตามด้วยมะนาว ใส่ลงไปเลย น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าเตรียมมา สี่ร้อยมิลลิลิตร ใส่น้ำลงไป สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ หลังจากเราปั่นส่วนผสมละเอียดดีเสร็จแล้ว เติมน้ำลงไปอีก สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ น้ำเปล่าค่ะ หลังจากนั้นก็ปั่นอีกรอบนึงนะคะ เวลาดื่มนะคะ เราเทใส่แก้ว แก้วจะเป็นแก้วชาก็ได้หรือแก้วน้ำขนาดไหนก็ได้หนึ่งแก้ว หลังจากนั้นนะคะ เตรียมน้ำผึ้งมาหนึ่งช้อน ใส่น้ำผึ้งลงไปหนึ่งช้อนนะคะ เสร็จแล้วก็คนผสม ดื่มแต่ละครั้งใส่น้ำผึ้งลงไปหนึ่งช้อนทุกแก้วนะคะ หนึ่งแก้วก็น้ำผึ้งหนึ่งช้อน หนึ่งแก้วก็น้ำผึ้งหนึ่งช้อน ใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
สูตรนี้มันจะดีต่อสุขภาพมากเลยนะคะ หลังจากดื่มไปแล้ว มันจะช่วยขับถ่ายสิ่งสกปรกในลำไส้ของเราออกมาให้หมดเลย สิ่งตกค้างออกมาหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารอุจจาระก็ตาม ทำให้เราถ่ายคล่องนะคะ ที่สำคัญพอเศษอาหารออกมาหมดถ่ายคล่อง พุงก็จะยุบลำไส้แล้วก็จะแห้งไม่มีอะไรตกค้าง มันดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ นอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้วขับไขมันออกจากลำไส้เราแล้ว ทำให้เราหุ่นสวย พุงยุบพุงไม่ป่องด้วยนะคะ และที่สำคัญเวลาดื่ม ดื่มได้ตลอดเวลาค่ะ ว่างช่วงไหนดื่มได้เลย ดื่มได้ตลอดเวลา ไม่ไม่จำกัดเวลาในการดื่มนะคะ ดื่มบ่อยๆได้ก็ยิ่งดี แต่ที่สำคัญนะคะ สูตรนี้ไม่แนะนำให้เด็กรับประทานนะคะ เพราะว่ามันจะมีขิงนะคะ ทำให้ขิงนั้นเผ็ดร้อน เด็กทานไม่ค่อยได้นะคะ เพราะเด็กอาจจะทนความเผ็ดร้อนของขิงไม่ได้ แต่ผู้ใหญ่ของเรานั้นทานได้สบายค่ะ อีกหนึ่งข้อดีหรือว่าอีกหนึ่งประโยชน์ของสูตรนี้ก็คือช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะคะ คนไหนที่เป็นหวัดบ่อยคัดจมูกบ่อยนะคะ เป็นภูมิแพ้ สูตรนี้ทานเข้าไปแล้วช่วยกระตุ้นร่างกายของเราให้สร้างภูมิคุ้มกันอาการต่างๆที่กล่าวมาก็จะหายไปค่อยๆหายไปเรื่อยๆ แต่ที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่ดื่มแค่แก้วเดียวแล้วหายเลย ให้ดื่มติดต่อกันอย่างน้อยเจ็ดวันขึ้นไปนะคะ